พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงบ่ายค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนบ่ายวันนี้ถึงตอนบ่ายวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าบริเวณภาคอีสานตอนล่างในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า อากาศเย็นในตอนเช้า ลมตะวันออกความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่และลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น ส่วนเกษตรกรควรเตรียมป้องกันผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน